ดีนะ
ดีครับ
ดี
ดีครับ
นะครับเข้ามาแนะนำตัวนะครับกับผมเกรียงไกร เธียรนุกุล ABAC Chair ประธาน ABAC ของคุณพจน์อลามวัฒนานนท์ ABAC Member ท่านเป็นรองประธานหอการค้าแล้วก็เป็น CEO Summit ประธานนะครับ และท่านเป็น Alternative Member เป็นรองประธานสภาด้วย 5 นะครับ คุณเกษมสิทธิ์ Alternative Member และเป็นกรรมการรองเลขาธิการสภาหอการค้าไทย กราบเรียนครับในปี ABAC ได้กำหนดธีมรายงาน ของงานที่สอดคล้องกับทางภาครัฐ Engage Enable ครับซึ่งเป็น 3E นะครับซึ่ง Invest ก็เปิดกว้างการเชื่อมโยงเครือข่ายพันธมิตรทางเศรษฐกิจหลังจากหยุดนิ่งจากสถานการณ์ถดถอยทางไปได้ทุกที่ทุกเวลา ในการประชุม ABAC ครั้งนี้นะครับ เราได้มีหัวข้อสำคัญใน 5 หัวข้อหลักๆที่ทาง ด้านการรวมกลุ่มเศรษฐกิจระดับภูมิภาค Regional Economic Integration ภูมิภาค APEC อีกครั้งหนึ่ง เรื่องด้านที่ 2 ด้านดิจิทัลที่เรียกว่าความพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัล Digital Transformation และการ
ครั้งครับหนึ่งสองสาม
จับมือไว้แล้วไปด้วยกันนะ
ขอบคุณครับ
พวกท่านคือคนที่จะพัฒนาทุกอย่าง นะ เดินไปได้ไหม ผมขออนุญาตบอก ว่าอะไรผม รายงานนะ
รายงานครับ
ไม่ได้ออกข่าวเลย เจมนะ ครับผม เจม นั่งอยู่นี่ นั่งอยู่นี่ เก้าอี้เอียงไปเลยมีเงินเยอะแถวนี้ เพื่อชาติ
ได้ไหม
ทำไปมันสำเร็จไม่ต้องวันหน้าก็
ครับ
มากๆรู้จักกัน
ครับขอบคุณนะครับ
ใจ
นะครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ